สวัสดีครับ พาทุกท่านไปที่สนามมาวินสเตเดียมครับมาชมการแข่งขันฟุตบอล FA Thailand Youth League นะครับ รุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีโซนกรุงเทพครับ เป็นการแข่งขันในเฟสที่ สอง แล้วก็นัดแรกของทั้งสองทีมนะครับ เมืองทองยูไนเต็ดพบกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับ เกมครึ่งแรกเริ่มครับ เป็น บี จี เคลียร์บอลบุกก่อนนะครับ จากซ้ายไปขวาบอลตรงกลางสนาม ให้มาแล้วทางขวาเติมแล้วครับกิตภาสกิตภาพ เหลียวดูเพื่อนแล้วเปิดลูกนี้ เกือบจะเสียบใต้คานครับ จังหวะดึงจังหวะนี้สวยครับ บอลของทางด้าน ธนทัศน์ กิตภาสกิตภาสจ่ายต่อมาให้ธนทัศน์ตวัดมาลูกนี้ยังติดครับ บอลยังกุกกิกกลับไปโทษแล้วจังหวะสุดท้ายแม่ บอลหลุดเสาไปนิดเดียวครับ จังหวะจ่ายขึ้นมาของอลิฟเปิดมายังติดอยู่ที่ทางด้าน วาริศและจังหวะ เติมมาซัดด้วยขวาหุ่นนี้ของอานนท์แพงษาก็หลุดกรอบไปครับ กนพัฒน์วิ่งไปแล้วป่านหนนี้ก็ยังหลุดกรอบไปครับ ครับอ่ะแล้วมาดูจังหวะของ เมืองทองทางด้านซ้ายบ้างกนพล กนพลเติมเกมขึ้นมากนพลมองเพื่อนกนพลตัดเข้ากลางกนพล ลองซัดเลยลูกนี้โอ้โหชนคานครับแม่ แล้วสุดท้าย แต่จังหวะเอาดักพลาดแล้วครับชนมาภูมิชนมาภูมิลากจี้ขึ้นหน้ามาชนมาภูมิกระชากเข้าไปในกรอบเขตโทษสุดท้ายแม่ไป เป็นคมสารครับ ที่ออกมาบล็อกเร็วนะครับพัฒน์ ให้มาที่ทางด้าน ชนทัศน์แทงออกมาทางขวาครับกิตภาพกิตภาพเปิดจังหวะแรกมาจังหวะได้โบงลูกนี้ คือ ขึ้นโบงคนเดียวแต่เบาและสุดท้ายไปเข้าซองของคมสัน เป่าฟาวในจังหวะต่างๆจังหวะยิงฟรีคิกนี้ฉลับแล้วก็ เปิดลูก set play ลูกนี้เข้าไปเปิดไปที่เสาแรกโฉบไปยิงลูกนี้ก็ไม่ดีครับจังหวะโฉบเข้ามาของกิติพัฒน์บุญด้วงนะครับ เจนครับของทีม ยศพัฒน์พลาดแล้วบอลมาที่อาทิตย์อาทิตย์ อาทิตย์ลากแต่เข้ากลางอาทิตย์ซัดด้วยขวาลูกนี้ฉลับโอ้โหแต่บอลมันยังไปตรงตัวของทางด้านคมสันครับ ยังติดศีรษะของทางด้าน ณัฐวัฒน์ และจังหวะแหมจ่ายเข้ามาเกี่ยวไม่ติดครับโอ้โห แล้วบังออกหลังไปเลยครับ และสุดท้ายครับไม่มีประตูนะครับ จบเกมเมืองทองยูไนเต็ดครับพวกเขาเปิดบ้านเสมอกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดศูนย์ต่อศูนย์ครับ แบ่งกันไปทีมละแต้มนะครับ เกมนัดประเดิมสนามในเฟสที่สองของศึก เอฟ เอ Thailand Youth League รุ่นอายุไม่เกินสิบหกปีโซนกรุงเทพครับ